ปิดฝาโลงแก้กฎหมายกลาโหม ทักษิณมั่นใจอะไร อุ๊งอิ๊งไม่ถูกรัฐประหาร ถ้ายังทุจริตคอร์รัปชัน แฮตทริกยึดอำนาจนายกตระกูลชิน จากที่มีการรายงานค่ะการปรับคณะรัฐมนตรีโดยจะมีการย้ายภูมิธรรมค่ะไปคุมกลาโหม ขณะที่สุทินเองก็จะหลุดจากตำแหน่งนี้ท่ามกลางกระแสการเรียกร้องของประชาชนในโลกโซเชียลค่ะที่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้ทหารเข้ามาแม้ล่าสุดค่ะทักษิณจะมีการออกมาการันตีว่าลูกสาวไม่โดนรัฐประหาร โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะช่วงหนึ่งบนเวที Dinner Talk Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็มองว่าประเทศไทยหลังจากนี้รัฐประหารคงไม่มีอีกแล้ว และมองว่านางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีจะปลอดภัยจากการรัฐประหารยี่สิบสาม สิงหาคมเปลวสีเงินคอลัมนิสต์ชื่อดังค่ะแห่งไทยโพสต์มีการออกมาเขียนบทความ สิบเจ็ด ปีวนกลับที่เดิม ซึ่งก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่ระบุถึงนายทักษิณเรื่องรัฐประหารว่าต่อจากนี้ไม่มีรัฐประหาร ตัวนายกตัวจริงบอกทั้งหลายทั้งปวง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาไวเหมือนโกหก แล้วทุกอย่างประเทศไทยก็วนกลับสู่ที่เดิม ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ สิบเก้า กันยายนมีในปฏิทินทุกปีแต่อย่าง สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ไม่มีแล้ว เพราะนายกตัวจริงเขารับประกัน ต่อจากนี้ไม่มีปฏิวัติรัฐประหาร ก่อนหน้านี้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พยายามที่จะผลักดันแก้กฎหมายของกระทรวงกลาโหม เพื่อสกัดการรัฐประหารยึดอำนาจ ซึ่งทีมข่าว The Truth ค่ะก็จะพาไปย้อนถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังของการแก้ไขกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรัฐประหารสองครั้งล่าสุดที่ผ่านมาซึ่งก็มีเรื่องของการแต่งตั้งยกย้ายปลายปีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างสำคัญ ยี่สิบสอง สิงหาคม นายสุทินได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงการจัดทำโผทหาร หากดูไทม์ไลน์โผทหารต้องเสร็จสิ้นภายใน สิบห้า กันยายน ต้องให้เกิดความต่อเนื่องและนำขึ้นทูลเกล้าให้ทันเวลา ขณะนั้นก็ยังมีการหารือกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ยังมีหลายจุดต้องพูดคุย แต่ก็มีการยืนยันเสร็จตามไทม์ไลน์ต่อมาวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุทินก็มีการประชุมสภากลาโหมครั้งสุดท้ายในวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม โดยมีวาระค่ะขอให้ที่ประชุมสภากลาโหมเห็นชอบ ร่างแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมฉบับที่พศโดยสาระสำคัญก็เป็นการสกัดกั้นการทำรัฐประหารให้อำนาจนายกโดยความเห็นชอบคณะรัฐมนตรีหรือครม.สั่งพักราชการทหารคิดทำการรัฐประหาร แต่ที่ประชุมสภากลาโหมค่ะมีเพียงพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผบ.ทัพเรือ และก็ พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล ผบ.ทัพอากาศ เท่านั้นที่มีการเข้าร่วม ส่วนกองทัพไทยและกองทัพบกได้มีการส่งผู้แทน เนื่องจากพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนพลเอกเจริญชัยหินเทา ผบ.ทบ.ก็อยู่ระหว่างการเยือนประเทศสิงคโปร์อย่างเป็นทางการตามคำเชิญ หากถามว่ากฎหมายสภากลาโหมแก้ได้สำเร็จ จะสามารถสกัดกั้นการรัฐประหารได้จริงหรือไม่ เรื่องนี้ค่ะนายสุทินได้มีการพูดเอาไว้เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยก็ยอมรับว่าก็อาจจะไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่เป็นการสกัดยับยั้งลดโอกาสที่จะเกิดลง ดังนั้นทีมข่าว The Truth ค่ะก็อยากที่จะชวนให้ตั้งข้อสังเกตถึงการรัฐประหาร ซึ่งการจัดทำโผทหารมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะค่ะการจัดวางตัวผู้บัญชาการเหล่าทัพ โดยมุ่งไปที่รุ่นที่จะพบว่ามีนัยยะที่ชวนติดตาม เพราะเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อมีการถามนายสุทินว่ามองอย่างไรที่มีการพูดถึงผบ.เหล่าทัพ ควรจะเป็นทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ทั้งแผง เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวในการทำงาน เพราะของเดิมที่ยังไม่เกษียณมีอยู่ สาม คนแล้วนายสุทินกล่าวว่าเรื่องรุ่นไม่ใช่ประเด็นหลักดูที่ความรู้ความสามารถในการยอมรับในกองทัพ ส่วนจะบังเอิญไปตรงกับรุ่นไหนก็ไม่เป็นไร หรือจะบังเอิญตรงกับรุ่นเดียวกันทั้งหมดก็ต้องยอมรับ เมื่อถามว่าการเลือกผบ.ทบ.ต้องพิจารณาไปถึงอนาคตที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางการเมืองหรือไม่ นายสุทินกล่าวว่าในอดีตอาจจะใช่ แต่ต่อไปตนคิดว่าไม่มีผลเพราะปัจจุบันบรรยากาศทางการเมืองเปลี่ยนทหารก็ไม่เข้ามายุ่งแล้ว และถ้าเขาไม่ยุ่งก็ไม่มีผล อย่างไรก็ตามค่ะ สุดท้ายนี้ทีมข่าว The Truth ก็อยากจะฝากเอาไว้ให้ผู้มีอำนาจได้ลองคิดดู โดยเฉพาะนายทักษิณค่ะ ที่ก็เคยโดนยึดอำนาจมาแล้ว ซึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ผบ.ทบ.ขณะนั้นก็มีการยืนยันว่ากองทัพจะไม่ทำรัฐประหารแต่สุดท้ายวันที่ สิบเก้า กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็มีการเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาล ขณะที่นายทักษิณอยู่ที่นิวยอร์กเพื่อเข้าประชุม ยู เอ็น และนายทักษิณก็ต้องไม่ลืมว่า น้องสาวอย่างยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ไม่รอดพ้นจากการรัฐประหาร แม้จะดูใกล้ชิดสนิทกับผบ.ทบ.ในขณะนั้นก็ตาม สุดท้ายก็ต้องเก็บฉาก โดยพลเอกประยุทธ์ก็มีการเข้ายึดอำนาจ ดังนั้นควรจับตาดูว่าตระกูลชินวัตรจะถูกรัฐประหารแบบแฮตทริกหรือไม่ และขอย้ำว่าพรบกลาโหมจะไม่สามารถแก้ได้ เพราะสุดท้ายที่สุดแล้วก็จะต้องกลับมาที่สภากลาโหม อันมีผบ.เหล่าทัพแพ็คเดียวกันที่เหนียวแน่น ซึ่งนี่ก็หมายความว่าหากผบ.เหล่าทัพรุ่นเดียวกันขึ้นมาคุมอำนาจกองทัพ การเกิดรัฐประหารก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ในการเมืองไทย ถ้านักการเมืองยังทุจริตคอร์รัปชันเหิมเกริมกลางคับฟ้าคับแผ่นดิน